สนับสนุนโดยสีมาครีม Lotus Impression
โอ้โห ข่าวนี่มีแต่เรื่องตายตายทั้งนั้นเลยนี่หว่า ข่าวแรกนี่ก็รถชนตาย ไอ้ข่าวนี้โดนแทงตาย
โอ้โห
นี่กระโดดน้ำตายอุ้ยตายตายตายทั้งนั้น เฮ้ย เออนี่เด็ก
ฮะ
เอ็งรู้ไหมว่าคนตายเนี่ยตายแล้วไปไหน
อ้าว คนตายเนี่ยนะเขาก็ขึ้นสวรรค์หรือไม่ก็ลงนรกไงวะเพื่อนเอ็งนี่ถามอะไรโง่ๆอ่ะ
โอ้ไอ้บ้านี่เอ็งก็ตอบแบบโง่ๆเหมือนกันเหรอวะ
อ้าว งั้นเอ็งว่าคนตายแล้วไปไหน
ข้าก็ไม่รู้ นี่แต่ถ้าเกิดจะให้ข้าเดาอะนะ
เอ็งเดาว่าไง
ข้าเดาว่าคนตายแล้วเนี่ยจะต้องไปสบาย
เฮ้ยเอ็งรู้ได้ไงวะ
อ้าวนี่ถ้าเกิดว่าเขาไปลำบากเลยนะป่านนี้เขาคงกลับมาหมดแล้วเอ็งดูดิเห็นไหมไม่เห็นมีใครกลับมาสักคนหนึ่งเลยแต่แบบว่าเขาไปสบายแล้วจริงๆ
เออเออไอต่อไอต่อ
ฮะ
ว่าแต่เองเถอะอยากไปสบายไหม
โอ้ยยังว่ะนี่ข้ายังอยากลำบากอยู่เว้ยนี่ว่าแต่เองอะถ้าอยากสบายก็ไปก่อนดิ
เย้ และถ้านั่งแล้วยังไม่สั่งอะไรกินนะเองสองคนได้ไปสบายแน่ กินอะไร
เออขอน้ำส้มขวดหนึ่งจ้ะ
ขอน้ำสตรอเบอรี่จ้ะ
แค่นั้น
สนับสนุนโดย น้ำผลไม้อมิตา กาแฟคอฟฟี่โกลด์ ยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว
เอาละครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหมู่บ้านดอนเล็ก และหมู่บ้านดอนใหญ่ เอาละเอาละไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายไอ้จุกไอ้โกนไอ้โล้นไอ้เปียไอ้ตามไอ้เตี้ยแล้วไอ้เนี่ยเขาเป็นใครกันเนี่ยฮะ
ผมในฐานะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ของใคร
ดอนเล็กครับ
แล้วมาเกี่ยวอะไรกับผม
ไม่เกี่ยวครับ
ลงไปข้างล่าง
ลงมาสิ
ลงไป
จะขึ้นไปเสนอหน้าทำไมเนี่ยเออ
เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่พวกเราได้ประสบปัญหาอุทกภัยมาเมื่อปีที่แล้ว
ไออุทกภัยนี่มันอะไรครับ
อุทกภัยก็คือน้ำท่วม
อุทกภัยเรียกว่าน้ำท่วม
ถ้าวาตภัยนี่พายุ
อ๋อแล้วถ้าไฟไหม้เรียกอะไรครับ
อัคคีภัย
ไฟไหม้ไม่เรียกรถดับเพลิงนะครับ
ดับเพลิงอะไร นี่ท่านนายอำเภอ
ก็เมื่อกี้ผู้ใหญ่ยังผิด
ขอโทษท่านนายอำเภอเดี๋ยวนี้
ขอโทษท่านเลยครับ
ตอนนี้ไม่ต้องเรียกรถดับเพลิงหรอกเรียกรถพยาบาลมารักษาหัวมันก่อน
เชิญท่านนายอำเภอครับ
หลังจากที่พวกเราได้ประสบปัญหาอุทกภัยมาเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
รู้สึกว่าปีนี้วันนี้ก็เป็นวันดีที่พวกเราสองหมู่บ้านก็จะมาแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคี
ท่านนายอำเภอ
อะไรจ๊ะ
ฉันเนี่ยนะไปเตรียมซื้อน้ำตาลมาแล้วสามโล
เอามาทำไม
เอามาเชื่อมความสามัคคี
เฮ้ยไปตีมันทำไม
ตีลูกฉันทำไม
ฉันตีนั่นไม่ถึง
แม่สายใจ
จ๋า
สามัคคีนี่ให้ปองดองกันไม่ใช่กล้วยหรือฟักทองให้มาเชื่อมกันเข้าใจไหม
จ้า
และการแข่งขันกีฬาของเราวันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันหัวเราะแข่งกันแต่ว่าก่อนอื่นต้องขอเชิญผู้ใหญ่ดม ผู้ใหญ่ดม เฮ้ยอะไรล่ะครับก็เรียกผู้ใหญ่ดม
เอาก็นี่ไงผู้ใหญ่ก็กำลังดมอยู่นี่ไง
ไม่ใช่หมายถึงแกนะตาดมตาดมเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ดม
อ๋อตาดม
ขึ้นมากล่าวอะไรกับลูกบ้านสักนิดนึง
อ๋อได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
อะไรไม่ชื่อชื่อดมถามจริงชื่อเต็มๆว่าอะไรนะคะผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่อุดม มีอะไรป่ะ
ถามแล้วก็ไม่มีมุก
จะให้พูดว่าไง
ไม่อยากจะลองภูมิผู้ใหญ่ว่าเขาจะตอบยังไง
นึกจะถามมาถามแล้วน้ำหน้าอย่างมันจะตอบทันแล้ว
นึกจะถามก็ถาม
ถ้าร้องเป็นฉ่อยเนี่ยเขาจะได้ตอบโต้เราได้
วันนี้ผม คือวันนี้ผมผู้ใหญ่ดม จะไม่ขออะไร เดี๋ยวไว้ นี่ยายด้วง
อะไรจ๊ะ
แกน่ะปรบมือพร่ำเพรื่อปรบมือไม่เป็นเวลาเวลา
นี่
ถ้าชอบพี่พูดนะถ้าจะปรบมือปรบให้เป็นจังหวะหน่อยเข้าใจปะ
จัดให้
อ่าปีนี้ผมผู้ใหญ่ดม
ยังบ้า
จะไม่ขอ คือว่า ขอแค่ให้ เออว้าย อะไรของแกเนี่ยยายด้วงอะไรของแกเนี่ย
อ้าวก็บอกให้ตบเป็นจังหวะแล้วแบบพี่เนี่ยเอาใจยากจริงจ้ะ
สนุกสนานไม่เข้าท่าเป็นผู้นำหมู่บ้านนะเนี่ย
เออทำไมจ๊ะ
เอางี้เอางี้ไม่ต้องปรบมือเป็นจังหวะหรอกมาดูแล้วรำคาญถ้าชอบคำพูดของพี่ก็โบกไม้โบกมือเอา
ยิ้มไหม
เออยิ้มก็ได้ยิ้มก็ได้สำหรับปีนี้ ผมผู้ใหญ่ดม จะไม่ขอ ขอเพียงโอ้โหเดี๋ยว
โอ้โห
อะไร
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ไม่ขอขอขอโทษจ้ะเมียจ๋าขอโทษจ้ะแต่ว่ามันทำให้รำคาญมากเลยอยู่เฉยๆก็พอแล้วเอางี้ไม่ต้องโบกไม้ไม่ต้องโบกมืออยู่เฉยๆ
ไม่ต้องพูดอะไร
ไม่ต้องพูดอะไรแค่มองก็พอเข้าใจนะ
อ้าว
เออปีนี้
โอ้ย เฮ้ยใจอีกนานไหมเนี่ย
ผู้ใหญ่
นี่จะพูดก็พูดเขารอกันอยู่เนี่ย
ก็เมื่อกี้ยังเล่นเป็นตับตับตับ
ยังเล่นเป็นตับได้
นายอำเภอครับนายอำเภอต้องดูหน่อยนะครับ
นี่ตับ
ทำไมไม่ห้ามเขาล่ะอ้าว
ตี
โอ้โห นี่เป็นผู้ใหญ่ได้ยังไงครับปกครองลูกบ้านยังไงให้เขาอยู่ในความสงบหน่อย
อยู่ในความสงบหน่อย
แม่
เกรงใจท่านนาย
อะไรลูก
ทานโทษครับท่านนายอำเภอครับ
อะไร
บอกผู้ใหญ่จะพูดอะไรก็พูดนะครับผมยืนนั่นเวียนหัวไปหมดแล้วไม่ว่าจะมองจะดมจะหอมเต็มไปหมดแล้ว
เก็บเก็บไว้ก่อนค่อยแข่งขันแล้วค่อย
อ่าบ้านนี้หมู่บ้านดาวใหญ่ของพวกเรา
แม่เดี๋ยวแม่
อะไรลูก
เอานี่ไปคืนเขาเหอะ
ทำไม
ไม่มีอะไรเล่นเลยอะ เอามาเนี่ยมาเนี่ยอ่ะเป็นทางการนะ
ฟังพวกเราเงียบๆนะอ่ะทุกคนฟังหมู่บ้านดอนใหญ่ของพวกเราปีนี้ผมจะไม่ขออะไรมากขอให้หมู่บ้านของเราชาวดอนใหญ่จงชนะการแข่งขันกีฬาประเพณีปีนี้ และขอให้หมู่บ้านดอนเล็ก จงจมน้ำ
เฮ้ย เฮ้ย จะดีใจอะไรกันมันมาแช่งหมู่บ้านเราให้จมน้ำโอ้ ปีนี้นะฉันจะบอกให้การแข่งขันกีฬานะปีนี้หมู่บ้านดอนเล็กต้องเป็นผู้ชนะ ใจเย็นๆทำสะอึกและหมู่บ้านดอนใหญ่ต้องจมอยู่ใต้บาดาล
เอาละเอาละอย่าทะเลาะกันปองดองกันเอางี้ว่าเรามาเปิดงานเริ่มการแข่งขันกันเลยดีกว่า
เฮ้ยไม่ไม่ไม่มันง่าย
มันเป็นประเพณีของหมู่บ้าน
แต่ว่ามันแข่งมาหลายปีแล้วมันแข่งมาหลายปีแล้ว
ไอ้ที่บอกว่าง่ายเนี่ยเพราะว่าหมู่บ้านของแก ไม่มีเคยมีแชมป์เลยใช่ไหม
ใช่
หมู่บ้านของฉันเนี่ยนะเป็นแชมป์ห้าสมัยซ้อนแล้วเว้ย
โอ้ยแค่แชมป์ห้าสมัยซ้อนปีนี้หมู่บ้านของเรามีตัวเด่นอยู่แล้ว
เอาละเอาละเอาละงั้นขอเบิกตัวแชมป์ห้าสมัยก่อนเลยคือนางกอบลูกสาวผู้ใหญ่ใช่
โชว์โชว์หัวเราะโชว์ศักยภาพนิดเดียวพอนะลูก
จ้ะนิดเดียวแล้วก็แม่
จ้า
สั้นไป
ก็ก็แค่นิดเดียวแม่บอก
เอาสักสองวิ
สองวินะคะ
โชว์เลยโชว์เลยก่อน
พอพอพอ
แค่บอกบอก
แค่บอกบอก
บอกบอกบอกเดี๋ยวเราเล่นฟูกฟูก
เอาละครับแชมป์ของเราห้าสมัยก็คือนางกอบลูกผู้ใหญ่ชัยและผู้ท้าชิงก็คือนางด้วงเมียของผู้ใหญ่ดม
ซ้อมซ้อม สู้ของนะจ๊ะเมียจ๊ะ
อย่าห่วงนะพี่ดมของน้อง ขอโทษนะครับอย่านางด้วงนี่จะมาโค่นแชมป์เหรอ
แน่นอน สู้เขาหัวเราะหัวเราะสู้ยังตอบมัน ไม่ได้
ไหนเสียงหัวเราะ
ทั้งข้างบนข้างล่างเลย จุ๊บแจง นี่ พูดอะไรตลกตลกให้ฉันฮาหน่อยสิ
ได้ค่ะ
เออ
พี่ด้วงระวังนะคะ ระวังจะเหยียบน้ำหมากจากปากตัวเองนะคะ
พูดอะไรไม่รู้
พี่ด้วงคะ
อะไรจ๊ะ
ที่หน้าแก่นี่แก่เองหรือใครยุอะคะ
เข้าใจเปรียบเทียบ
ดูสิ หน้าเนี่ยเหี่ยวยังกับหมาหน้าย่น เมื่อไหร่พี่ด้วงจะตายอะคะ
อีนี่อย่ายุ่ง
อะไรกันนะฮะอะไรกันอะไรกัน
อะไรอ่ะ
พี่จะตบฉันทำไมเนี่ยฉันอุตส่าห์ช่วยพี่นะ
ช่วยบ้าอะไรอ่ะ
ที่หลังเนี่ยนะไม่ต้องมาคงมาแขนแลเขาเลยปัญหาครอบครัวเคลียร์ให้ซะก่อนไอ้พวกชอบมีเมียน้อยมีหลวงมันก็อย่างนี้แหละขนาดครอบครัวตัวเองยังปกครองไม่ได้จะไปปกครองลูกบ้านได้ยังไงใช่ไหมนี่ไม่เหมือนนี่สามีฉันรักเดียวใจเดียวเห็นไหมไม่มีปัญหาครอบครัวหรอกใช่ไหมจ๊ะพี่
มึงรู้ได้ไง รู้ได้ยังไงว่าพี่เป็นคนรักเดียวใจเดียวพี่รักเดียวใจเดียวจริงๆ บ้านอยู่กันดิบดี
ถูกต้องบ้านนู้นมันมีน้ำใจผู้ใหญ่เขาใช้เป็นคนที่มีน้ำใจเวลาพวกฉันไปเยี่ยมบ้านผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่กินข้าวอยู่ก็เรียกพวกฉันไปกินข้าวด้วย
ใช่
ขนาดกลางคืนฉันไปหาผู้ใหญ่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนอนกับเมียดูสิยังชวนพวกฉันไปนอนกับเมียผู้ใหญ่ด้วยพวกแกมีไหม
มีไหม มีไหม
จริงเหรอ
มีไหมที่เขาจะทำอย่างนี้
ถีบไม่ได้ไม่ถ่ายแต่ระวังคนข้างหลังด้วย
ก่อนบ่ายคลาย ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดย รองเท้าแกมโบสไปเดอร์เท่ติดหนึบ
บ้านดอนใหญ่จะส่งใครขึ้นมาแข่งกับเขา
ดักแด้กับลำดวน
ลำดวน
ไหน เอาละอ้าวแล้วใครดักแด้
พ่อหนูเหรอ
เออสู้เขาสู้เขา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออไอ้แก่นี่ใครอ่ะ
โอ้ย ลูกชายเขาชายฉันผู้ใหญ่ดม ลูกชายผู้ใหญ่ดมเอาละคู่แรกก่อนเลยเดี๋ยวจะเป็นนางกอบกับนางแก่ก่อน
แก่นแก่น
อ่ะนางกอบ
ก่อนเหรอคะ
แชมป์เก่าก่อนเลยลูก
แชมป์เก่าหัวเราะก่อนเลย
สู้เขานะลูกสู้เขา
ค่ะแม่
เด่นๆข้างหน้าหน่อย
นี่ป้า
แต่เรียกป้าเดี๋ยวก็โดดตบ
ไม่เกี่ยวกับเรา
อย่าไปกลัวเขาลูกอย่าไปกลัวเขา
หนูหนูจะหัวเราะแล้วนะแม่
จ้าเอานับไปพ่อมึง
พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
อ้าวตาแนอำเภอ
พร้อมแล้ว เอาหนึ่งสองสามเอาเลยลูก
เสียงมาไหนหมด
เสียงด้วยเสียงด้วย
เอาเสียงด้วยยังยัง
เอาแต่ท่าเอาแต่ท่า
โชกโชก
ชก
อันนั้นมันแค่เริ่มต้น
เอาเอาตอนตายเลย
เอาแบบดังขึ้นเรื่อยๆ
ดังเยอะๆลูก เออ
หนักจัดหนัก
เอาอีกลูก
นี่ ทำไมถ้าไม่แอนเสียงไม่ออก
เป็นการเรียกเสียงทำไมอ่ะเป็นการเรียกเสียง
ไอ้หัวเราะแบบไม่แอนนี่หัวเราะธรรมดา
เทคนิคใครเทคนิคมัน
ไม่ค่อยออก
หัวเราะหัวเราะไปด้วยพายไปด้วย
นี่ ยังยังยังเดี๋ยวกันหยุด
เฮ้ยยังนี่เลย เดี๋ยวก่อน
หยุดหยุดหยุด เดี๋ยวจะมาตายเตยตรงนี้ยุ่ง
ไม่ได้ไม่ได้นี่เขาไม่ได้นี่รู้สึกว่านางนางกอบเริ่มจะแพ้แล้วนะนี่เขาไม่อยู่แล้วนะ
นี่ตายแล้วมึงตายแล้ว
เอาละเอาละใจเย็นหายใจลึกหายใจลึก หยุดนะหยุดไหม
หยุดก่อนหยุดก่อน
หยุดก่อนนะ นางกอบกับนางแก่นไปรอข้างหลัง
ทำดีแล้วลูกทำดีแล้ว
ต่อไปนายสอนกับเด็กชายดักแด้
สู้เขาลูกสู้เขาลูก
สู้เขาลูกสอนก่อน
ผมเริ่มก่อนแล้ว
หัวเราะก่อน พร้อมไหม
พร้อมครับ
หนึ่งสองสาม
สู้เขา
สู้เขาลูกสู้เขา
เอายัง
พอยังพอแล้วพอแล้วพอแล้วต่อไปเด็กชายดักแด้
หัวเราะ
หัวเราะหัวเราะลูกสู้เขา ไอ้หนูสู้
สู้เขาลูก
ไอ้หนูจับหัวลูกจับหัวชอบไปนอนโคนต้นกระท่อม ฮะ หัวเราะเอายังเอาละเอา ไม่ไหวแล้ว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 
ตัดสินเลยตัดสินเลย
ตัดสินได้แล้วผลผู้ชนะออกมาแล้ว ผู้ชนะของเรามีทั้งหมด สี่คนที่อยู่บนเวทีนี้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชนะเป็นไปได้ยังไงครับมันจะชนะสี่คนได้ยังไงเงินรางวัลมีก้อนเดียวอะ
ก็ก้อนเดียวก็แบ่งกันทั่วถึงอยู่แล้วเพราะเงินรางวัลที่จะให้ทั้งสี่คนมีมูลค่าทั้งหมด ยี่สิบบาท
โอ้ยี่สิบบาทหัวเราะกันไส้จะแตกไอ้อย่างนี้กันเหนื่อยมาก
เอาอะไรมากมายเนื่องจากว่าปีที่แล้วบ้านในอำเภอโดนน้ำท่วมข้าวของโดนน้ำพัดพังทลายหมดเลยไม่เหลืออะไรก็มียี่สิบแบ่งคนละห้าบาท
ยังไงก็เก็บเอาไว้ก่อนนี่ก็คือเงินรางวัลจากท่านนายอำเภอ
ใช่
พวกเราได้แยกย้ายกันไปพักผ่อนก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะต้องทำการแข่งกีฬาประวัติศาสตร์กันแล้ว
เฮ้ย ไอ้ผู้ใหญ่ชัย ปีที่แล้วแกแค่แพ้ฉันอย่างป่นปี้ปีนี้แกก็ต้องแพ้อย่างราบคาบเว้ย
ระวังจะ
ละ
เฮ้ย นี่ ถ้าเป็นคนอื่นนะยังเบาๆอันนี้เต็มๆเลยนะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่อยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อนนะไอ้ด้านซ้ายนี่เหมือนลูกชมพู่นะ
และไอ้ด้านนี้
ไอ้ด้านขวานี่ใหญ่กว่าหน่อยนี่ลูกน้ำเต้าเลย
ทำเป็นมาพูดดีนะผู้ใหญ่ดม ปีที่แล้วเนี่ยฉันออมมือให้
โอ้ออมเยอะจัง
ปีนี้ฉันต้องชนะหมู่บ้านดอนใหญ่ของแกอยู่แล้ว
เฮ้ยนี่มีจริงด้วย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เฮ้ย
ผู้ใหญ่สู้ดิ
เนี่ย
สู้ดิ
ให้แข่งขันหัวเราะไม่ใช่เอากิ่งปะทะกัน
ไอ้ผู้ใหญ่ชัย แต่ยังไงหมู่บ้านดอนใหญ่ของฉันก็ต้องชนะ เพราะว่าปีหน้าฉันจะแข่งหัวเราะเองเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย นี่เขาเป็นผู้ใหญ่นะเฮ้ย อะไรของมึงเอา
เขากำลังจดจ้องกันอยู่
ท้าชิงท้าชิงแล้วระหว่างผู้ใหญ่ชัยกับผู้ใหญ่ดมดูซิว่าคู่นี้ใครจะเป็นผู้ชนะ